Direk Podcast Politics of Everyday Life เพราะการเมืองอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Direk Podcast Podcast ของศูนย์วิจัยดิเรกชัยนาม คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ สำหรับ Direk Podcast อี พี นี้เป็นตอนพิเศษเนื่องในวาระ เจ็ดสิบห้า ปี คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อยู่กับผมชัยธวัฒน์ศรีผ่องใส สิงห์แดงรุ่น หกสิบสาม ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสสนทนากับศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรชัย ศิริไกร อดีตอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงคณะรัฐศาสตร์ในความทรงจำของอาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคที่ข่าวลือเรื่องคอมมิวนิสต์เกิดขึ้นอย่างหนาหูครับ สวัสดีครับอาจารย์สุรชัย อาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าสมัยที่เรียนที่คณะรัฐศาสตร์ ตอนนั้นบรรยากาศการเรียนการสอนในคณะเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
เออตอนนั้นเหรอเราจะเห็นว่าก็มีอยู่รัฐศาสตร์ก็ยังมีสองแห่งนะจุฬากับธรรมศาสตร์ แล้วเรียนส่วนใหญ่ก็ออกไปเป็นปลัดอำเภอ นะแล้วถ้ามีอยู่สองสาขานะปกครองปกครองก็เป็นปลัดอำเภอ นะส่วนใหญ่นะแล้วก็ถ้าไม่เป็นปลัดอำเภอก็ไปเป็นตำรวจบ้างทหารบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือไม่ก็ไปเป็น ซี ไอ เอ บ้าง นะอ่านะฮะ แล้วก็ นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปเป็นปลัด นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือปกครองส่วนส่วนการทูตก็จะไปอยู่กระทรวงการต่างประเทศ ก็แค่นี้เองสมัยนั้นรุ่นแรก
ตอนนั้นเรียนวิชาอะไรบ้างครับอาจารย์
ๆวิชาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยนะฮะถ้าเป็นปกคือผมคิดว่าเราก็ก๊อปปี้มาจากจากหลักสูตรของของทางทางอเมริกาเป็นเป็นหลักนะ นะก็ก็ถ้าเป็นเรื่องสาขาการปกครองก็เป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับทางด้าน การปกครองอะไรต่างอะไรต่างๆแล้วต่อมาเนี่ยนะจึงค่อยมีบริหารรัฐกิจ Public Administration ขึ้นมาอันนี้เป็นที่สาม นะโผล่ขึ้นมาเนื่องจากว่า สมัยนั้นนะยังคนยังไม่ค่อยเรียน Public Ad ตอนหลังพอถ้าไป Public Ad เนี่ยก็จะไปถึงนึกถึงนิด้าเลย ตอนนั้นเราไม่มีถ้าบอกใครไปเรียน Public Ad นะหมายถึงนิด้าแต่ตอนหลังโอเคแล้วก็มีคนจบทาง Public Ad มาเราก็เลยเปิดสาขา Public Administration ขึ้นเป็นสาขาที่สาม
เข้าใจว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่จบปริญญาเอกสาขาการระหว่างประเทศเป็นคนแรก อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าไปเรียนวิชานี้ได้อย่างไรครับ
ก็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 ไปไปทุนพก ไปทุนพก
โอ้ครับครับ
นะคือทุนทุนบาททุนทุนทุนคุณพ่อพก ไปก็ไปไปไปกพไม่ได้ก็ไปพกนะฮะ ก็ก็ทีแรกก็คิดว่าเออ ทีแรกก็คิดว่าเออเรียนเรียนผมจบปกครองนะก็คิดว่าเออก็จะอาจจะเป็นปลัดแต่เรียนเรียนไปแล้วเอ๊ะไปดูเป็นเป็นแค่ปลัดนี่มันดูไม่น่าสนุกนะแล้วก็รู้สึกว่าเรียนนี่มันแค่ปตรีสี่ปีมันมันยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะแล้วก็แล้วก็ อยากจะเรียนต่อ นะฮะก็เลยเลยเลยไป ไป ไปเรียนต่อที่อเมริกา นะฮะก็ไปเรียนสาขาเนี่ยการปกครอง นะฮะกับแล้วก็อเมริกา ปริญญาโทเนี่ยมันก็ต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีสองสาขาแล้วก็เลยไปเรียนทางด้าน การต่างกับต่างประเทศด้วย foreign policy พวกนี้ เรียนไปเรียนมาเอ๊ะอันนี้สนุกกว่านะการปกครองเนี่ยมันน่าเบื่อ นะ ในที่สุดก็ก็ก็เรียนไปเรียนมาก็ไปสนใจเรื่องนโยบายต่างประเทศ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายไทยกับจีนตอนนั้นเราต่อต้านจีนมาก นะแล้วก็ผมก็เลยเอ๊ะจีนเนี่ยนะเขาเป็นประเทศที่อดีตเนี่ยสามพันปีที่แล้วเนี่ยโอ้เจริญมากนะเจริญที่สุดในโลกเลยคิดค้นอะไรต่ออะไรมากมายนะพอกลายเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะนะฮะเหมาผมก็ไปอ่านประวัติไอ้เหมานี่มันมันบ้าหรือไงว่าเป็นคอมมิวนิสต์อะไรก็ไปอ่านเอ๊ะเขาก็มีเจตนาดีนะต้องการจะพัฒนาประเทศจากที่โบราณค่ำคือถูกฝรั่งถูกญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะเข้ามากระทืบลุมกระทืบยึดครองดินแดนผมบอกนี่มันอะไรกันแล้วสามารถว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยสามารถฟื้นฟูพัฒนาประเทศได้แล้วผมก็นึกแต่ตั้งแต่นึกว่าแล้วคุณบอกนี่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 ระบบไม่ดีอ่ะ เออก็เลยทำให้ผมสนใจนะเริ่มจากอ่านหนังสือนะแล้วก็เรามองอย่างนี้บอกนี่คุณบอกเขาไม่ดีก็เลยอ่านอ่านไปก็ก็เริ่มเข้าใจอ๋อเขามีนโยบายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็เลยสนใจเรื่องนโยบายต่างประเทศจีนและแน่นอนมันก็ก็ก็จีนญี่ปุ่นก็เกาหลีด้วยสามประเทศก็ศึกษาดูว่าสามประเทศนี้มีความแตกต่างยังไงในที่สุดเนี่ยความสนใจจะไปอยู่ถึงเรื่องต่างประเทศมากกว่าเรื่องเรื่องเรื่องการปกครองหรือ Public Ad นี่ทิ้งไปเลยเพราะว่ามันน่าเบื่อนะไอ้การบริหารเนี่ยผมไม่ชอบพวกนี้แต่ไปติดใจเรื่อง foreign policy ก็เลยไปเรียนทาง foreign policy หมดแล้วไปเรียน American foreign policy ก็ก็สนุกก็อยากจะรู้ว่าทำไมอเมริกันมันเป็นเจ้าโลกได้ไงทำไมมีนโยบายต่อต้านคอมมิวนิสต์ซึ่งเราดูคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกระบบการปกครองเขาโดยเฉพาะทำให้ประเทศเขาเจริญได้แล้วคุณทำไมบอกของเขาไม่ดี เออใช่ไหมผมก็ดูเออศึกษาไปศึกษามาอ๋อมันผลประโยชน์ขัดกัน <laughs> นะฮะอันนี้ก็เรียนไปเรียนมาก็ก็สนุกใหญ่เลยนะสนุกแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วแล้วเมืองไทยล่ะเราทำไมโปรอเมริกันมากเราทำไม ต่อต้านจีนมากและที่สำคัญเนี่ยนโยบายของเราเนี่ย ต่อเวียดนามโปรอเมริกันแล้วก็ในเวียดนามเนี่ยมันล้มเหลว ทำไมเวียดนามสามารถต่อต้านอเมริกาได้สำเร็จเออผมก็เลยทำคิดว่าเอ๊ะมันมีอะไรมันมีความสามารถยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เลยศึกษาไปเรื่อยๆเออสนุกดี <laughs> ก็เลยนะฮะก็ก็เลยหันมาสนใจเรื่อง foreign affairs เนี่ยมากขึ้นมากขึ้น นะฮะแล้วเราก็พอเรียนพอเรียน coursework จบอีกเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันเอ จะเขียนวิทยานิพนธ์อะไร กลับมากระทรวงต่างประเทศ ผมไปที่กระทรวงต่างประเทศจะขอข้อมูล เขาปิดปากเงียบเลย ไม่มีอะไรแม้แต่จุดศูนย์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 เขาไม่ให้ข้อมูลเขาบอกความลับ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 ผมบอกอยากศึกษาเรื่องนโยบายต่างประเทศไทยอะไรต่ออะไรเนี่ยอยากขอข้อมูล ไม่ได้เลยแม้กระทั่งเศษขี้ฝุ่น ความลับหมดเพราะผมกลับไปอเมริกาบอกก็นึกในใจว่าโอ้แย่แล้วเว้ยซวยแล้วเว้ยกูจะเขียนวิทยานิพนธ์ยังไงจะเอาข้อมูลอะไรมาเขียนล่ะไม่จบแน่ละ นะพอดีมันก็เป็นดวงนะผมเลยคิดว่าเออคิดไปมามันมันไอไอดวงดวงเดิงเนี่ยนะไม่ไม่ไม่เชื่อแต่มันก็เป็นนะผมก็วันวันก็นั่งคิดอยู่ไอ้ทำยังไง นะแต่ก็รู้ใช่ไหมผมไปเรียนทำเอกอยู่ที่บิงแฮมตัน State U of New York บิงแฮมตัน มันแค่ห่างจากคอร์เนลเพียง ชั่วโมงเดียว แล้วที่บิงแฮมตันเนี่ย ก็มีผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเขาเป็นฝรั่ง นะเป็นฝรั่งนิวซีแลนด์ ที่เคยเป็นหนังสือพิมพ์ทำที่แบงกอกโพสต์ แบงกอกโพสต์หรืออะไรหนังสือพิมพ์ฝรั่งอยู่เป็นสิบปีเลย แล้วเขาก็ไปทำปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกับผม วันหนึ่งผมก็เดินมาเห็นมันหิ้ว เอกสารมาปึ้งหนึ่งผมก็ถามเฮ้ย you you เอาอะไรมาเนี่ย พระเปโตรบอกโอ้ยเฮ้ยนี่มันเอกสารเรื่องอเมริกันในเวียดนามนี่หว่า ผมก็เลยมาอ่านดูเฮ้ยนี่ you เอามาจากไหนล่ะ อาบอกอา you ไม่รู้เหรอ รัฐบาลอเมริกันมันถูกสภาบังคับไงต้องเปิดเผยข้อมูลความลับต่างๆผมเลยเออไปอ่านดูโอผมก็เลยวิ่งไปที่ Cornell Library ไม่แห่งเดียวในอเมริกา ไปนั่งอ่านใช้เวลา เกือบปีหนึ่ง นะไปไปไปดูไมโครเอ microfiche เป็นแผ่นแล้วก็ไปขยายเป็นซีร็อกซ์มาแล้วก็มานั่งศึกษา นั่นแหละที่เป็น ที่มาของวิทยานิพนธ์ผมเรื่องบทบาทไทยอเมริกันใน ในเวียดนามในลาวเป็นสงครามลับเพราะผมเป็นคนแรกเลยและข้อมูลจะเป็นข้อมูลของ ซี ไอ เอ ของหน่วยราชการลับอเมริกันนโยบายต่างประเทศอเมริกันทั้งหมดเพราะผมเป็นคนเดียวที่เอามาเขียนอยู่ นะไม่มีใครจนกระทั่งบัดนี้ก็ไม่มีใครใช้ข้อมูลนั้นอีกเลย
แบบนี้อาจารย์โดนกล่าวหาว่าเป็น ซี ไอ เอ ไหมครับ
เป็นฮะหลายคนโดยเฉพาะนะพอผมเขียนอย่างนี้แล้วถ้าสำคัญนะเรื่องไทยอเมริกาลาวมันจะเกี่ยวข้องกับใครรู้ไหมจีนด้วยเพราะจีนให้การช่วยเหลือลาว นะเพราะฉะนั้นผมตอนหลังเนี่ยนะผมก็ไป ผมก็สนใจจีนไปละแล้วก็เลยเพิ่งมารู้ว่าจีนเขาคิดว่าผมเป็น ซี ไอ เอ เพราะผมรู้เรื่องอเมริกามากเหลือเกิน นะเนี่ยผมก็เลยไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไงจะบอกอธิบายเขายังไงบอกให้ไม่ใช่ผมรู้เพราะผมศึกษาข้อมูลมาแต่เขาคิดว่าผมเป็น ซี ไอ เอ เนี่ยซึ่งตอนหลังที่ผมมารู้เมื่อตอนหลังๆนะคุยกับพวกสถานทูตจีน บางทีผมก็อยากจะไปคุยกับเขาขอข้อมูลเขาอะไรต่ออะไรเนี่ย ผมแต่ในที่สุดเขาบอกให้อยู่ ซี ไอ เอ ผมตกใจเลยไอ้อย่างนี้แสดงว่าเขาคงไม่บอกอะไรผมละ <laughs> ไม่คุยอะไรผมละนะเพราะคิดว่าผมเป็น ซี ไอ เอ ผมเลยงงมากผมผมเลยนั่งคิดแล้วก็บอกไปว่าเอ๊ะผมมาเขียนเรื่องนี้มันอันตรายเหลือเกินนะคนมองหมดนะในขณะเดียวเนี่ยเพื่อนมีเพื่อนผมเนี่ยทำงานอยู่ ซี ไอ เอ ไทยเนี่ยอยู่ในกรมกรมประมูลข่าวเนี่ย ก็หาว่าผมเป็น เป็นพวกสายไหนก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมเลยงงมากเลยผมบอกเฮ้ยพวกนี้มันไม่รู้จักคำว่านักวิชาการ มันไม่รู้จักคำว่านักวิชาการ เราอุตส่าห์เรียนมาแทบตายเรียนทฤษฎีแล้วก็พยายามจะค้นหาข้อมูลมาพอเราได้ข้อมูลอะไรที่ลึกๆซึ่งคนทั่วไปไม่รู้มันก็หาว่าเราเป็นสายลับสายลับสายหาอะไรของมันก็ไม่รู้เออผมก็เลยงงมากเลยว่าไอ้นี่ก็คือทัศนคติของคนทั่วไป เออนะซึ่งเขาไม่รู้ ว่าการจะเป็นนักวิชาการการจะเขียนวิทยานิพนธ์ให้เป็นที่ยอมรับเนี่ย มันต้องใช้เวลาหาข้อมูล แล้วเราก็ต้องไปขุดเจาะไปอะไรข้อมูลแล้วไปศึกษาแล้วประมวลด้วยความรู้ที่เราเรียนมากี่สิบปีเนี่ยนะเพื่อจะมาวิเคราะห์นะนะกลับถูกมองว่าเราเนี่ยเป็นสายลกสายลับสายบ้าบอขอแตกอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็เลยเออช่างมัน
ตอนที่อาจารย์เรียนปอเอกจบแล้วกลับมาเป็นอาจารย์ที่คณะรัฐศาสตร์ ตอนนั้นมีใครชวนอาจารย์ไปไหนไหมครับ
อ๋อมีมีมีฮะอาจารย์นรนิตเศรษฐบุตรต้องขอบคุณท่าน
อาจริงเหรอครับอาจารย์
อาจารย์นรนิตนะอาจารย์นรนิตเนี่ยเป็นคนบอกเฮ้ยมามาสิตอนนั้นเหรอผมเองยังกำลังกำลังแค่เป็นไอ้ไอ้นั่นน่ะแคนดิเดตอยู่อะไร
เป็นพี
แล้วก็กลับมาแค่
เอช ดี candidate
พี เอช ดี candidate มาอยู่อะไรต่ออะไรเนี่ยแกก็เริ่มชวนผมละเพราะอาจารย์นี่ก็ไปทำปริญญาเอกอยู่ที่ อยู่ที่อะไรอยู่ที่โคลัมเบียเหมือนกันนะก็รู้อาจารย์น้อยก็รู้ผมอยู่ แล้วก็ตอนนั้นเองเหมือนกันนะท่านอาจารย์เนี่ยก็อยู่ที่ชิคาโก
มนตรีครับ
อาจารย์มนตรีอยู่ชิคาโกผมก็ก็รู้จักเพราะตอนผมอยู่มิชิแกนอยู่ตรงกลางนะครับไปไปมามาก็รู้จักก็รู้จักอาจารย์มนตรียังเคยไปทานข้าวกับอาจารย์มนตรีที่ที่ชิคาโกเลย นะฮะแล้วก็ส่วนอาจารย์นรนิตเนี่ยก็อยู่โคลัมเบียก็รู้จักกันเพราะฉะนั้นก็พอจบมาเนี่ยอาจารย์นรนิตอาจารย์นรนิตก็ชวนมาให้มาเป็นอาจารย์ที่นี่ ก็ก็ก็เลยก็เลยก็เลยก็โอเคก็ลองดูก็สนุกดีใช่ไหม ทีแรกก็จะเข้ากระทรวงเหมือนกันแต่ตอนหลังนึกๆมันไม่น่าสนใจอ่ะ เพราะกระทรวงนี่เราจะเห็นว่าก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบเขาอะไรมันไม่สนุกคงไม่สนุก พูดมากไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วยิ่งเรารู้มากอย่างเงี้ยนะ แล้วตอนหลังก็รู้สึกนะว่าเรารู้อะไรมากเกินไปเนี่ยคนสงสัยเราหมดเลยหาว่าเราเป็นสายลับ <laughs> แล้วเขาไม่ไว้ใจเราหมดเลยอันนี้สิ่งที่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 ผมรู้สึกเลยนะเพราะเรารู้อะไรมากเกินไปที่คนทั่วไปไม่รู้ เพราะเราไปรู้อ่านเอกสารลับมาหมดแล้ว คุณเคยอ่านไหมเอกสารลับอเมริกันที่เปิดเผย อ่าไปหาดู นะมันมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะโดยเฉพาะไอ้เนี่ย เราจะเห็นว่านะ ซี ไอ เอ ทำแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงของอเมริกันทำเป็นเป็นความลับหมดจนกระทั่งเนี่ยถูกสภาเนี่ยคองเกรสเนี่ยบังคับถึงมีการเปิดเผย นะไปดูเอกสารพวกนี้แต่ว่าเอกสารพวกนี้คุณก็ดูได้ไม่หมดหรอกเพราะตอนตอนหลังเนี่ยเขาจะมีการสกรีนอะไรที่ลับมากเนี่ยเขาจะขีดดำไว้ black out black out นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอ่านฉบับเดียวไม่ได้คุณต้องอ่านเป็นร้อยฉบับตั้งแต่ต้นจนปลายจะได้รู้อ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้และไอ้ที่ black out เนี่ยพอจะเดาได้ว่ามันหมายถึงอะไรบ้างเข้าใจไหมนะต้องต้องใช้เนี่ยถึงจะจับได้แต่ว่ามันมันน่าสนุกที่มันมีการเปิดมันทำให้เราเปิดเผยเห็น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  แล้วยิ่งเราศึกษามาด้านนี้เราก็รู้อ๋อนโยบายมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หมดตอนนี้สนุกฮะ ที่พยายามผมติดใจคือเรื่องที่มันสนุกตื่นเต้น
ตอนที่กลับมาสอนที่คณะตอนนั้นมีอาจารย์ท่านไหนสอนอยู่บ้างครับอาจารย์
ก็ก็เนี่ยนะอาจารย์เก่าๆโดยเฉพาะเนี่ยอาจารย์ก็เนี่ยนะท่านอาจารย์มนตรีอาจารย์นรนิตโดยเฉพาะอาจารย์นรนิตเนี่ยเป็นคนชวนผมมาเป็นอาจารย์
เริ่มช่วงเริ่มต้นเนี่ย
ทันช่วงที่อาจารย์ทักเฉลิมเตียนสอนไหมครับ
ท่านนะก็เจอกันก็เจอท่านเจอท่านไปอาจารย์ทัก นะอยู่ที่เนี่ยเพราะท่านจบจากคอนเนลแล้วรู้จักกันดีแล้วก็พี่ชายท่านเนี่ยก็อยู่ที่อเมริกาพี่ชายอาจารย์ทักผมก็รู้จัก พี่ชายอาจารย์ทักก็แต่งงาน กับกับสาวจีน <laughs> อยู่ที่อเมริกา นะแล้วท่านก็แล้วก็ทำงาน นะทำงานอยู่อยู่อยู่ท่านผมก็รู้จักดีฮะเป็นนี่ดีมากยังเคยไปทานข้าวที่บ้าน
แล้วตอนนั้นคณาจารย์ในคณะเราที่จบปริญญาเอกกันเยอะไหมครับอาจารย์
คิดว่าคิดว่าไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่ จำไม่ได้ต้องลองไปเช็คดู
อาจารย์พอจะจำได้ไหมครับว่ากลับมาเป็นอาจารย์ตอนปีพศไหนครับ
จำไม่ได้ ไปต้องไปเปิดดู <laughs> ผมแก่แล้วนะ <laughs> เจ็ดสิบกว่าแล้วไปเปิดไปเช็คประวัติดู
อาจารย์ทันตอนเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาและเหตุการณ์ หก ตุลาไหมครับ
แน่นอน
ทันใช่ไหมครับ
ท่านผมก็ก็ก็คุยกับใครไม่ได้เลย
เหรอครับ
นะเพราะว่าเราเห็นว่าโดยเฉพาะ หกตุลาหรือหรือหรือสิบตุลาอะไรเนี่ยนะ ไอ้ไอ้นักศึกษาเราเนี่ยจะมี ซี ไอ เอ ไทยมานั่งเรียนเต็มไปหมดเลย
ซี เอ มาเรียนด้วยเหรออาจารย์
เขาเป็นสายลับมาแฝงมา นะเขาจะมานั่งฟังอาจารย์เราเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นเป็นตัวปลุกปั่น
อืม
คณะเราเนี่ยเป็นตัวปลุกปั่นนักศึกษา ให้ต่อต้านรัฐบาลทหารอะไรตาอะไรเนี่ย นะเพราะฉะนั้นแน่นอนเพราะผมรู้ด้วยนะเพราะเพื่อนผมรุ่นเดียวกันที่บอกก็ก็ทำงานอยู่นี่
อืม
อยู่ในนี้ด้วย สามสี่ คนด้วยรุ่นเดียวกับผมเนี่ยจบเพราะจบผมจบปกครองผมรู้นะฮะว่าจบปกครองธรรมศาสตร์เนี่ยหลายคนเลยในแต่ละปีจะไปทำงานอยู่ที่หน่วยงานนี้กรมประมวลข่าวกลาง
อืม
เพราะผมรู้แล้วเพื่อนผมรุ่นเดียวกันเนี่ยสามสี่คนอยู่ที่นั่น
อืม
เพื่อนผมก็รู้
ก็เลยเออ
แล้วนักเรียนนักศึกษาในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
อ๋อแต่แต่ว่าเด็กนักเรียนน่ะนะสนใจเรียนดีเรียนดี เรียนดีแล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นยุคหกตุลาสิบตุลาเนี่ยนะ
สิบสี่ตุลา
ไอ้สิบสี่ตุลาอะไรเนี่ยนะเราก็จะเห็นนะครับว่า
สิบสี่
เขาจะเขาเขาธรรมศาสตร์เนี่ยถูกเพ่งมองถูกเพ่งเล็งมากหาว่าเป็นเป็นที่ปลุกปั่นยุยงนักศึกษาให้ต่อต้านรัฐบาลทหารอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาจะส่งสายลับมาเลยสายลับมานั่งฟังว่าอาจารย์คนไหนต่อต้านรัฐบาลไหมต่อต้านทหารไหมแน่นอนที่สุด เพราะยังใครไปพูดอะไรมากหรือพูดโปร ประชาธิปไตยเนี่ยจะถูก
เพ่งเล็ง
เพ่งเล็ง
อ๋อ
ตามเลยถึงบ้าน
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ไม่
จริงเหรออาจารย์อาจารย์โดนตามด้วยเหรอ
รู้ตาม
อ๋อเหรอ
เขาตามหมดเลยแล้วแล้ว ซี ไอ เอ ไทยเนี่ยเขาไม่ได้โง่หรอกเขาไม่ใช่ว่าเอาคุณเนี่ยตามผมตลอดเขาจะสลับตัวกัน
อืม
นะเอาคนนู้นคนนี้ซึ่งคุณไม่รู้หรอกว่าใครเนี่ยตามคนแต่ผมรู้
อืม
เพราะเพื่อนผมเองมันก็เป็น ซี ไอ เอ อยู่
เอ้า <laughs> กล่าวหาเพื่อนหรือเปล่า
ก็เป็นอยู่เรื่องจริง เดี๋ยวนี้ยังยังอยู่เลยไปงานวัดงานศพก็ยังเจอมันเลย ล่าสุดในงานศพจุลชีพเนี่ย ผมยังงงเลยว่าไอ้หามึงมาทำไมวะมึงไม่รู้จักจุลชีพเลย
อ๋อ
เออแต่มา เนี่ยเพราะฉะนั้น ผมศึกษาเรื่องนี้มากี่สิบปีแล้วคุณ เออ เพราะฉะนั้นก็เลยก็ก็รู้ว่ามันเป็นหน้าที่เขา
ต่างกับตอนที่อาจารย์เรียนเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ไม่รู้เรื่องเลยตอนที่ผมเรียนเนี่ยนะผมเรียนผมเรียนเนี่ยไอเรียนปกครองเรียนที่เนี่ยผมเรียนสาขาปกครองนะก็ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเพราะผมไม่ได้ตั้งใจจะเรียนด้วย
อาจารย์ก็จำไม่ได้เนาะว่าปีอะไรแต่ว่า
ผมต้องการเป็นแพทย์เข้าแพทย์
อ้าว
นะผมผมเนี่ยนะครับต้องการจะเป็นแพทย์พี่ชายผมเนี่ย นะครับเป็นทันตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลยอยากจะเป็นแพทย์แต่สอบเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยแล้วก็ก็เลยตอนสมัยนั้นนะมันแยกกันสอบผมก็ไปสอบผมติดอะไรผมติดเกษตรกับติดธรรมศาสตร์ผมก็เอาไปเรียนสนุกสนุกว่าไปเรียนลองดูที่ธรรมศาสตร์ก็เรียนมาอย่างนั้นไปเรียนดูเอ้ยมันก็สนุกดีเว้ยแต่ผมไม่ต้องการหรอกนะเพราะผม <laughs> เรียนแต่ละเออที่ที่แรกเนี่ยนะครับเออมาเรียนปีเนี่ยศิลปศาสตร์ต้องไปเรียนเนี่ยปีหนึ่งนะผมก็เรียนเอ้ยสนุกดีว่ะ <laughs> เพราะผมจบสายสายวิทย์มาผมสายวิทย์มานะฮะแต่ผมต้องการจะเข้าแพทย์แต่เข้าไม่ได้ <laughs> สอบไม่ติดเออ นะก็เลยก็เลยบอกเอาวะ ติดธรรมศาสตร์ด้วยไอ้ก็มาเรียนสักปีหนึ่งสนุกมันว่างงานเนี่ยไม่มีอะไรทำไปเรียนเรียนเอ้ยสนุกดีเว้ยนะก็เลยก็เลยก็เลยเรียนเรียนปีหนึ่งเนี่ยตั้งใจว่าเรียนปีหนึ่งแล้วจะไปเอ็นใหม่
ซิ่วไปสอบไปสอบใหม่
ไปออมใหม่เออเอ็นใหม่ไงก็เรียนว่างๆแทนที่จะอยู่เปล่าๆก็จะเอ็นใหม่แต่เรียนไปเอ็นมันสนุกดีเว้ย นะก็เลยเรียนมาพอจบสี่ปีอะไรว่าสี่ปีทำไมจบเร็วนักว่าหมอเขาเรียนกันเจ็ดปีนี่เรียนอะไรว่าสี่ปีมีความรู้อะไรวะจบละแล้วเอาไปเป็นปลัดเฮ้ยแม่อะไปเรียนปริญญาโทต่อ แต่ที่เรียนปริญญาโทอเมริกันก็จะต้องไปไปมีสอง major นะเออไปเรียนไปเรียน ไอ อาร์ ด้วยเอ้ยเรียน ไอ อาร์ สนุกกว่า <laughs> ก็เลยไปเรื่อยเลย
ตอนปริญญาตรีอาจารย์ได้เรียนวิชาอาชญาวิทยาด้วยไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะ คนเรียนปลัดเนี่ยนะนะเมื่อก่อนนี้มันอยู่ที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 ่กฎหมายนะเวลามีมีมีคนตายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ในเขตท้องที่คุณคุณเป็นปลัดเนี่ยนะคุณต้องไปสอบสวนร่วมกับตำรวจ เพราะฉะนั้นวิชาอาชญาวิทยาเป็นวิชาที่ตำรวจต้องเรียนและปลัดต้องเรียน นะเพราะฉะนั้นฝ่ายปกครองต้องเรียนเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นเหตุที่ ที่ที่ต้องเรียนวิชาอาชญาวิทยาหนังสือผมยังเก็บอยู่เลยและอาจารย์คนสอนก็เป็นคนเดียวกันที่สอนกับโรงเรียนตำรวจกลับมาสอนที่ธรรมศาสตร์
โอ้
คนเดียวกัน หนังสือนี่ผมยังชอบอ่านเลย
เป็นในตำรวจด้วยไหมครับอาจารย์
ไม่แกไม่ใช่ตำรวจมั่งจำไม่ได้ว่ะแต่หนังสือผมยังมีอยู่เลยยังเก็บอยู่เลย หนังสือเรื่องตำราอาชญาวิทยาสนุกดีเพราะว่า สมัยก่อน นะไอ้ไอ้ตามกฎหมายเนี่ยปลัดจะต้องออกไปร่วมพิสูจน์ศพกับตำรวจ เพราะเพราะเพราะแล้วก็แล้วก็เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวตำตำรวจหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะจะไม่ตรง
แล้วแล้วการแต่งกายในยุคนั้นนะครับอาจารย์ในเมื่อเรียนปลัดต้องซีเรียสไหมแบบต้องใส่ชุด
ใช่ไหม ไอ้ผมไม่ได้เป็นปลัด
ยูนิฟอร์มตอนที่เรียนปริญญาตรีครับ
ตอนที่เรียนตอนที่เรียนก็เป็นธรรมดาเนี่ยไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์ม แต่ปีหนึ่งเนี่ยใส่ยูนิฟอร์มหน่อยหมายถึงเสื้อขาวแล้วก็ผูกเนคไทหนึ่งไงปีหนึ่งสมัยก่อนเออมาแต่พอเข้าปีสองแล้วก็ไม่ค่อยไม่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 ต้องผูกเนคไทแล้วก็ใส่เสื้อธรรมดามา
ใช่วิชาที่ไปดูเครื่องในแล้วกินเครื่องในไม่ลงไหมครับอาจารย์
อาจารย์
ใช่
บอกกินไม่ลง
ใช่ก็อาชญาวิทยาเนี่ยคุณต้องไปดูการผ่าศพสามศพที่ศิริราช
โอ้อาจารย์ก็เดินข้ามไป
ใช่ก็เราก็ข้ามเรือกันไป แล้วในรุ่นผมเองเนี่ยนะผมยังขัวหัวเราะจะตายห่าเลย มีคนหนึ่งนะ ไปดูปุ๊บเนี่ยนะเขาเห็นเขาผ่าศพมานะแม่งเป็นล้ม <laughs> ล้มปุ๊บสลบไป ล้มแล้วเราต้องผ่าดูสามศพ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณเป็นปลัดคุณก็ต้องรู้ว่าไอเนี่ยมันตายเอง by accident หรือโดยฆาตกรรม เพราะเราดูหมดเลย นะเห็นหมดเลยว่าเขาต้องผ่าทั้งหมดแล้วเอากะโหลกออกมาผ่ากะโหลกดูสมองแต่แล้วที่เราตกใจผ่าเสร็จนะผ่าท้องท้องใต้ดูแต่พอกลับเนี่ยเราก็งงเฮ้ยเอากะโหลกเนี่ยยัดใส่กระเพาะไว้ <laughs> แล้วก็เย็บเย็บกลับ <laughs> เออสนุกมากเลยสนุกมากแล้วออกมาหลายคนนะนะอ้วกแตกกินข้าวไม่ได้ มือในกลางวันกูไม่ต้องกินแล้วกินไม่ลงอ้วกแตก เพราะเห็นผ่าศพแล้วไม่ใช่นะสามศพครับ ต้องผ่าสามศพ เพราะว่านี่เป็นหน้าที่ปลัด ที่จะต้องไปชันสูตรศพพูดง่ายๆ กับตำรวจ คือไปดูที่เกิดเหตุว่าเพราะตอนนั้นเราเรียนอาญาเนี่ยสนุกมากวิชาที่เป็นวิชาที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะก็สงสัยว่าทำไมต้องไปสองคนเพราะบางทีนะก็เลยรู้เขาอาจารย์เขาก็รู้ดี บางทีไอ้ตำไอ้ไอ้ศพลอยน้ำมาเนี่ยแล้วก็มาติดอยู่กลางเขตเนี่ยนะเขตนี้เป็นอีกอำเภอนึงเขตนี้อำเภอหนึ่งแล้วเราก็รู้ไอ้พวกปลัดหาเนี่ยมันก็ไม่อยากทำงานหรอกก็ก็คุณก็ไม่ต้องไปยุ่งไปไปพิสูจน์เลยว่าเออศพนี้มันตายนี่มันเป็นใครอะไรไปยุ่งชิบหายเลยนะเออกูไม่มึงมึงไป
แต่แต่ขี่
แต่ขี่ม้ายิงปืนอันนี้รุ่นอาจารย์ไม่มีสอนแล้วใช่ไหมครับ
ขี่ม้ายิงปืนไม่เอ้รุ่นผมไม่มีอะไรวะ ขี่ม้ายิงปืนไม่มีมีแต่ชั้นที่สุดเนี่ยวิชาเนี่ยสนุกมาก เราได้ถึงได้ผมยังเก็บตำราเลยเพราะจะเพราะว่าการพิสูจน์เนี่ยแล้วก็เราก็เลยรู้ว่าไอ้การตายเนี่ยคุณต้องไปพิสูจน์นะเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกฆาตกรรมบ้าบอคอแตกพวกฆาตกรรมบ้าๆเนี่ยมันตายแล้วเนี่ยนะมันมันต้องเก็บศพแล้วปัญหาที่สุดเลยรู้เลยนะการฆ่าน่ะง่ายแต่การจะเก็บศพเนี่ยยากที่สุด นะก็เลยเรารู้อย่างนี้เขาเรียนเขาเรียนหมดเลยวิชาเนี่ยอังกฤษอเมริกาอะไรเนี่ยมันทำอย่างนั้นว่าเอาศพเนี่ยไปฝังอยู่ในฝาโบกซีเมนต์แม่งเลย เข้าใจไหมเอาไปเอาเอาเอาหรือไม่บางคนเนี่ยนะฆาตกรบางคนก็เอาเอาไปฝังอยู่ในในร่องสวนในบ้านเป็นศพศพเรียงเรียงกันอยู่เลย นะนะหรืออะไรจะโอ้สนุกผมเลยวิชานี่เออสนุกเป็นบ้าเลยได้รู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะเลยไอ้พวกฆาตกรบ้าบอคอแตกพวกนี้
ตอนกลับมาเป็นอาจารย์ตอนนั้นในคณะมีความขัดแย้งกันบ้างไหมครับอาจารย์
มีระหว่างอาจารย์สาขาไม่ค่อยมีหรอกมีอาจารย์ผมก็ไม่รู้ว่าก็ก็มีอาจารย์คงจะนิสัยไม่ไม่ไม่ตรงกันนะ ก็มีมี
ตอนที่อาจารย์เป็นคณบดีได้ขับเคลื่อนเรื่องใดในคณะบ้างครับ
เอ้ยผมทำหลายอย่างเนี่ยเป็นเป็นเป็นอันนั้นนะสิ่งที่ผมทำอันแรกเออผมก็แต่ผมมีมีผู้ช่วยอาจารย์ผู้หญิงเนี่ยเอออาจารย์จิรวรรณเนี่ยเออ ก็เป็นคนเสนอให้ ให้ตั้งโครงการภาษาอังกฤษ
เอ็ม ไอ อาร์ หรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
รุ่นผมเป็นคนแรกที่ตั้ง เอ็ม ไอ อาร์ ภาษาอังกฤษขึ้นมา
อ๋อ
เอ่อเพราะรุ่นผมผมทำเยอะนะหลายอย่างเลยในรุ่นผมทำอย่าง เอ็ม ไอ อาร์ เนี่ยนะบอกเฮ้ยดีนะเพราะว่า คนจะได้ไม่ต้องไปเรียนนอกเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษแล้วเราก็มีอาจารย์จบโทจบเอกกันมาเยอะแล้วนะ Public Ad ภาษาอังกฤษนะผมเคยทำหนุนมาเพราะรุ่นผมทำเยอะเลยโดยมีอาจารย์จีรวรรณเนี่ยเป็นผู้ช่วย เป็นรองคณบดีทำ
ตอนกลับมาเป็นอาจารย์ใหม่ๆ อาจารย์ทันอาจารย์เสน่ห์จามริกไหมครับ
ท่านอาจารย์เสน่ห์เนี่ยเป็นอาจารย์ผมนะ
เป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกที
เออเอออาจารย์ผมเอ๊ะตอนนั้นอาจารย์เสน่ห์ยังอยู่นะยังอยู่ ยังอยู่แล้วตอนนั้นกันท่านก็เกษียณไปผมจำไม่ได้อยู่กี่ปีแต่ตอนนั้นยังอยู่ยังอยู่
อาจารย์เสน่ห์เป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกทีเหรอครับ
ใช่ผมก็เรียกอาจารย์เจ้าว่าโหดยังไงเพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาปรัชญา
อ๋อ
มันท่านสอนปรัชญาการเมือง นะ คนคนไม่เข้าใจแล้วคิดว่าโหดแต่แต่ชื่อเสียงโหดแต่ใช่แน่แต่ประเด็นว่าทำไมไปโหด
อาจารย์กับท่านอาจารย์จุลชีพสนิทกันไหมครับ
สนิทกันเพราะว่าเราตอนหลังเนี่ยผมก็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 เราอยู่ใน field จีนเดียวกันไง
ครับ
อ่าไอ Chinese Study ตอนหลังเนี่ยผมก็เลยมาเปิดทางไทย Chinese Study นี่ด้วย
อ๋อ
เออก็ก็เลยสนิทกันแล้วอีกอย่างมันก็รุ่นราวคราวเดียวกันอายุคราวเดียวกันแล้วที่สำคัญที่สนิทกันมากก็คือสอนปริญญาโทภาคค่ำ ห้าโมงเย็นเนี่ยใช่ไหม ไอ้ไอ้ต้องออกไปกินข้าวละก็เลยจะเดินออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันกินกันทุกเย็นเลยไอ้วันที่สอนนะก็ออกไปเดินท่าพระจันทร์กินกันนะแล้วก็นั่งคุยกันแล้วโดยเฉพาะตอนนั้นไอ้สิบตุลาคุยกันไม่คุยกับขาคุยกับคนไม่ไม่มีใครกล้าคุยเราเลยต้องไปสองคนนั่งคุยกัน <laughs> อย่างที่ผมเขียนไง ใช่ไหม เพราะว่าคุยกันในสายลับเนี่ยเต็มไปหมดเลย นักเรียนนักเรียนนั่นแหละสายลับตำรวจทั้งนั้นนะ ก็ในคลาสคุยไม่ได้ไอ้ก็เราตอนเย็นเนี่ยไปกินรอห้าโมงเย็นจะสอนใช่ไหมก็นั่งคุยกินก๋วยเตี๋ยวไปก็นั่งอยากจะคุยอะไรก็คุยกันสองคน เพราะก็เราก็คิดว่าไม่ <laughs> ไม่มีความลับอะไรต่อกันก็คุยกันสนุกสนานก็เลยสนิทกันและอย่างเราก็อยู่ใน field เดียวกัน นะเออเนี่ย
อาจารย์ได้มีโอกาสไปช่วยงานราชการบ้างไหมครับ
เยอะแยะไปหมดคุณไปดูประวัติสิ แล้วเราเราจะได้รับเชิญให้ไปบรรยายที่นู่นที่นี่ที่นี่ที่นี่สถาบันอะไรต่างๆหลักสูตรรัฐบาลโดยเฉพาะของทหารทุกคนอากาศบกเรืออะไรเนี่ยผมปัจจุบันนี้ผมยังสอนอยู่อันเดียววิทยาลัยการทัพเรือเหลืออยู่
อ๋อ
สี่ห้าแห่งเนี่ยผมจะไปบรรยายหมด เพราะเพราะเพราะโดยเฉพาะทางด้าน ไอ อาร์ เนี่ยผมจะบรรยายเรื่องที่เขาไม่รู้เรื่องและเขาต้องการเรามากที่สุดคือ ความสาเหตุความขัดแย้งระหว่างประเทศ เนี่ยผมบรรยายมาหลายสิบปีแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปบรรยายต่อเนี่ยที่คือคือคือเรื่องนะไอ้ไอ้เรื่องไอ้คอนฟ lict เนี่ย ว่าสาเหตุอะไรต่างๆยังบรรยายอยู่เป็นหลายสิบปีแล้ว
สุดท้ายนี้ในวาระ เจ็ดสิบห้า ปีคณะรัฐศาสตร์อาจารย์มีความหวังอยากจะเห็นคณะของเราเติบโตไปในทิศทางไหนครับอาจารย์
มันเราก็ต้อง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 ตามตามยุคสมัย นะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรหรือการพัฒนาการศึกษาเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ประเทศหรือโลกเนี่ยเขาไปทางไหนแล้วก็ควรจะพัฒนา ตามเขา ใช่ไหมเขามีสาขามีวิชาอะไรใหม่ๆไหม นะแล้วอะไรอย่างไรอย่างอย่างสมัยผมเนี่ยใช่ไหมเราก็ตั้งหลักสูตรเองหลายอย่างเลยคือ คือนักเรียนไทยไม่ต้องไปเรียนต่างประเทศเราเปิดเมียจาก็เปิดเปิดเปิดขึ้นมาได้รองรับความต้องการต้องเราเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจารย์เนี่ยในมหาวิทยาลัยก็ต้องดูความต้องการ ว่าชาติต้องการอะไร แล้วเราทำได้ไหม ถ้าเราทำได้เราก็เปิด เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่ก็ไม่จำเป็นต้องไปเดินทางไปเรียนต่างประเทศ แล้วเราก็จะได้มีงานทำเพิ่มขึ้น <laughs> จริงไหม
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุรชัย ศิริไกรมากครับที่อาจารย์ได้ให้เกียรติกับศูนย์วิจัยดิเรกชัยนามและคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับทำให้ผมและคุณผู้ฟังได้เห็นถึงบรรยากาศของคณะรัฐศาสตร์เมื่อหลายสิบปีที่แล้วในโอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกันกับการย้อนความทรงจำของคณะรัฐศาสตร์ในวาระ เจ็ดสิบห้า ปีรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์อีกครั้งครับจะเป็นอาจารย์ท่านไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้หากพอดแคสต์ของเราพอจะมีประโยชน์บ้างก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนสนิทคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานฟังกันได้นะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ท่านสามารถรับฟังเนื้อหาดีๆจากศูนย์วิจัยดิเรกชัยนามได้ทาง Direk Podcast ผ่านช่องทาง SoundCloud และ Spotify รวมทั้งยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและสาระดีๆจากพวกเราได้ทาง Facebook ดิเรกชัยนาม Research Center